ไป
โอเคอย่าให้หกนะอย่าให้หกนะน้ำเต็มเปี่ยมนะ
เลย รีบหน่อยรีบหน่อยโหช้าแล้วลูกค้าคอแห้ง
โอ้ช้าช้าเกินโอ้โห
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภัตตาคาร
อะไรนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภัตตาคาร
ได้ครับ
ไม่พูดที่อะไรหน่อยเหรอ
<laughs> สวัสดีครับผมนี่คือรายการ ohana EP เฮ้ยไม่ใช่ EP ถ้าเกี่ยวกับอาหารก็เป็นครัวอะไรอ่ะ
ครัวอะไรอ่ะ
ครัวอะไรอ่ะ
ไม่ดีกว่า ohana EP แล้วก็ครัวอะไรอ่ะเลย
โอน่า EP อะไรอ่ะ
ohana EP อะไรอ่ะ
EP อะไรอ่ะเหมือนมึงถามใครอ่ะ
<laughs> มันเกี่ยวกับเกมด้วยเกี่ยวกับอาหารด้วยวันนี้ผมแต่งตัวเป็นบ่อยอย่างนี้เรามีเกมมาเล่นกันคือการเสิร์ฟเราจะเสิร์ฟอาหารจากจุดนู้นไปจุดนี้จากจุด B ไปจุด A จากจุดกไปจุดขจากจุด 1 ไปจุด 2จากจุดใต้ตำตอไปจุดใต้ตำแย่
อันนี้เฉียบ
ชอบเหรอ ไม่ได้หาอะไรเลยนะ ชอบ
ส่งจากจุด A ไปจุด B ส่งคนละ3อย่างใครทำเวลาที่สุดชนะไปเลย
ง่ายเลย
ง่ายเลย3อย่างคืออย่างแรกคือน้ำคือกินน้ำก่อนกินน้ำอันที่2คือของแห้งอันที่3คือต้มยำ จะมีคนนั่งรอกินเป็น2ผัวเมียมาดินเนอร์กันให้คะแนนว่าใครสะอาดที่สุด
มันก็สะอาดอยู่แล้วถ้ากูเดินธรรมดา
ถูกต้องมันเลยไม่ธรรมดาตรงนี้เองเราจะเอาตีขึ้นมาไว้ที่คอ
ทำให้ดูมีมึง โอ้มึงยังทำไม่ได้เลย
คนอย่างกูเนี่ยไอ้ที่กูยกได้แค่นี้เนี่ยสุดแล้วสุดแล้ว
เรามีนี่ครับผมเขาเรียกว่าตีนกบ
เฮ้ยไม่เคยมาก่อนเลยอ่ะไอ้เหี้ย
อันนี้คืออุปสรรคใช่ไหม
ใช่แต่ห้ามเดินถอยหลังนะใครรู้แต่รู้ดีเดินถอยหลัง
รู้ดีรู้ดี
ยังไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
เดินหน้าเท่านั้นห้ามเดินถอยหลัง
เดินปกติ
เดินปกติมันจะอยู่อุปสรรคของเราเลยให้มันกุ้งกิ้งกิ้งมาเสิร์ฟให้ต้องเร็วที่สุดและสะอาดที่สุดถึงจะเป็นผู้ชนะไปได้เลยผู้ชนะก็จะได้ทำงานเป็นตำแหน่งบ่อยไปเลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่ได้งานนี้ไปเลย แล้วต้องเสิร์ฟทุกวันในออฟฟิศต้องทำไม่ได้เว้ย
I was like, I don't get it.
แฟบลาแฟบลา แฟบลาเป็นเจ็บเรา
I just like, everybody there? I do.
แซ่บเบอร์เดบรีนเบอร์เอเรเดบินซีเบอร์ซีเบอร์เอเลบอยโคโรโรนาโรนาไปเจโซเฟเลยเป็นไม่นะ จะได้เลยเฉียบเลย
โอเคผมสบอยเป็นคนแรกจับเวลานะทำเวลาน้อยสุดนะเดี๋ยวที่จะมีคนเอาของใส่น้ำแห้งต้ม
โอเค
โอเค
น้ำก่อนนะ
ไม่มีเวลาแล้วบอกว่าไม่มีไปถึงนู่นแล้ววิ่งกลับเองเลยนะ
คนใส่ไวนะเว้ยคนเดินเดินไวอยู่แล้ว
ไวไม่เท่าไหร่ถ้าห้ามเลยนะ รู้เปล่า
ถ่ายมันร้อน
จริงเหรอ
โอ้ยก็คุยเยอะดิ
โอเคนะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มเวลาเดิน
เฮ้ยตรงกลางดิ ชีพตรงกลางตรงกลางชีพ
มันรู้ละไปแล้วเริ่มเลยเริ่มไป
ไปไปไป
เฮ้ยเหมือนชาลีเลยโอ้ดีดหิน
เฮ้ยเหมือนชาลีเลย
โอ้ยโอ้ย รับน้ำครับ รับน้ำครับ
เร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงเตะหินใส่มึงเตะหินใส่ลูกค้าได้ไง ห้ามเตะหินใส่ลูกค้า ห้ามเตะหินใส่ลูกค้า ลูกค้าแม่งลุ้นชิบหายเลย
อาหารครบแล้ว
อากาศประทานเกมครับ
โดนเวลา เราไปคุยกับลูกค้าเราคุยกับลูกค้า ถามลูกค้าพอพึงพอใจไหมครับกับสิ่งนี้
การบริการผมเป็นไงบ้างครับ
กลางกลาง
แล้วสามีเป็นไงบ้างครับการบริการผมดีไหมครับ
ช็อกไปเลย
มึงไปเตะหินโดนสมองลูกค้าหรือเปล่า
Drop the roof and let the smoke clear. I got diamonds.
เดี๋ยวผมคนต่อไปเป็นปกป้องทำไม่ดีทำให้ไวอย่าทำเลอะ
โอเค
สบายเป็นคนเสิร์ฟใช่ไหมโอเคถ้าพร้อมแล้วครับผม3 2 1เริ่ม เราจับไปแล้วเราจับโยเราจับโย
เรื่อยเนี่ยโอ้โหคนเสิร์ฟช้า
มีประสบการณ์อยู่แล้วไงไม่ต้องกลางไม่ต้องกลางไป
ไปบ้างไหม
เดินไป
เฮ้ยมัน safe ว่ะมัน safe
กลัวลูกค้าไม่พอใจไงเห็นกระโดด
กลัวเตะหินใส่ลูกค้าไอสัตว์แต่น้ำแดงเต็มถาดเลยเลยเชี่ย กลับเร็วกลับเร็ว
ไปแห้งของแห้งของแห้ง
แห้งครับคุกคิก
เฮ้ยเฮ้ยกระดาษ ไปรอนระเบิดเหรอ
โอ้ยโห ไป โอ้ย เดินเหยียบตีนตัวเอง ต้องโกยไปเสิร์ฟให้ได้
เดี๋ยวลูกค้าเห็น
เอาไว้
เดี๋ยวลูกค้าเห็น
โอ้ยเอาไปเลยฟันแตก
ไม่ใส่เกมเวลาไม่หยุดทำเกมทำเกมเวลาไม่หยุดเว้ย หยุดเวลา
เหนื่อยละ
หยุดเวลา เหี้ยป้องแม่งทุลักทุเลจัง
ไปคุยกับลูกค้า
คุณลูกค้าผู้หญิงไงบ้างครับ
บลามาก
ช้ามาก ของที่มาช้าเพราะว่าต้มยำของเราคือสูตรพิเศษครับอยากให้ได้ลองชิม ครับต้มยำสูตรพิเศษครับ
โอ้โหนี่ก็จะเสิร์ฟมุ่งเดี๋ยวทำอ่านแล้วแต่ เดี๋ยวนี้
เหมือนเก่ารัดเลย เหมือนเก่ารัดเลย
โอเคไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปเป็นเดอะมีนะครับผมทำไม่ยอมให้ไวอย่าเลอะอย่าเอาหินให้ลูกค้าแดกอีก
ใช่
งั้นคะแนนผมคะแนนหล่นลดเลย
ใช่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
พร้อมแล้วนะครับ3 2 1กดเวลา
เลย
ไปตรงกลางเหมือนเดิมไปตรงกลางเหมือนเดิม
เอ๊ะไปเลย
นะ
รีบหน่อยรีบหน่อยโหช้าแล้ว
ช้าเกินโอ้โห ไปต่อ
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อได้แค่นี้
ไปต่อไปต่อ
คอแห้งหมดแล้วลูกค้าคอแห้งหมดแล้ว
โคตร safe อ่ะรีบเสิร์ฟรีบกลับมาแล้ว รีบกลับมา
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับลูกค้าแป๊บนึงครับ
มารีบมาเร็วเร็วเร็ว ไปอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายไปง่ายวิ่งเลยง่ายวิ่งเลย
นี่ครับลูกค้า
วิ่งเลยวิ่งกลับมาเลยกลับมาเลยกลับมาเลยเร็วด่วนเลย ยาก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 เข้าไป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 ยากเข้าไป ยาก
โอเคถือว่าทำได้ดีไม่เลอะเท่าไหร่ ไปดูลูกค้ากันเขารู้สึกไง ดูกันลูกค้ารู้สึกไงครับกับเมนูนี้ น้ำไม่ลดน้ำไม่พอ ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
เอาอีก
มีฝุ่นนี่
ไอ้นมจริงไหมครับไปจับขาด้วยหน่อยครับเฮ้ยจับนมลูกค้าได้ไง จริงไม่ทำอ่ะไปดูคนต่อไป
ต่อไปครับตาเชฟอาร์มเอ้ยไม่เชฟดิบอยอาร์ม
บอย
อาร์ม
มาถ้าพร้อมแล้ว3 2 1จับเวลา
ไอ้นี่ช้าเพราะไอ้นี่แหละโอ้ย
น้ำก่อนน้ำก่อนเลยน้ำก่อนเลย
โอ้ยโอ้ย
ไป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 ทำมาทำมาทำมาไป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  เก็บไว้เก็บไว้ กลับเลยกลับด่วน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 เลย ไป ไป อ้าวเร็ว โอ้ย มากลับเลยครับกลับเลยกลับเลย
แล้ว
ย้ายหกย้ายหก
ย้ายหกนะย้ายหกนะ
ตั้งใจ
ไปตั้งใจ ตั้งใจ
โอ้ยไม่ได้
เร็วจัดหน่อยจัด
เจ็บนิ้วเลย
เร็วเร็วแต่ลูกค้าไม่ได้เด็ก
เป็นครับพี่สวัสดีครับ
พอใจไหมครับกับลูกค้าไอ้กับบอยวันนี้ครับ
กล้าถามพี่
อันนี้คนนี้เขาเด่นเรื่องการทำเวลาครับ
เน้นเร็ว
เร็วมากครับ
เร็วเร็วแต่ไม่เน้นให้แดก
ครับผม บอยคนต่อไปเป็นสุรบิ๊กนะครับผม
ครับผม
พร้อมไหม
พร้อมฮะ
มึงแต่งตัวเร็วมึงเนี่ย
เพิ่งมาทำงานวันแรก
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคสบายเป็นคนใส่ให้เหมือนเดิมถ้าพร้อมแล้วเวลาพร้อมนะครับ3 2 1จับเวลา
เดี๋ยว ของก่อนไอ้เหี้ยก็ดีเลย
กูชอบอย่างนี้แม่ง
เอาชนะจริง
พรุ่งนี้แม่งโอ้นี่ช้าเขาเนี่ยแหละ ช้าเขาเนี่ยแหละ
ไม่ได้ลูกค้ารอ
ไป
ไปไป
มือเดียวมือเดียว
ไปต่อไปต่อ
มือเดียวดิ
เดียวเดียว
มือเดียวไปต่อไปต่อ
แค่นั้น
มาครับ
วางเองวางเอง
เฮ้ยของแห้งมือเดียวดิมือเดียวดิ
อ๋อปลาดุกเย็นครับ
มือเดียวมือเดียว
มือเดียวมือเดียว
ไม่ได้กลับบ้านรองเท้าไม่ไป
เหลืออะไรเหลือน้ำเหลือน้ำ
น้ำไปแล้ว
เร็ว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 
เหลืออะไรอ่ะ
เวลา
แล้ว ไปถามลูกค้าว่าพอใจหรือเปล่า เฮ้ยกูเสิร์ฟอาหารดีวะ แดกได้ปะ แดกได้ปะ
ตอนนี้พี่เป็นจากไอ้ของเตย น้องไม่มีงานทำ
ออกมา
ร้อนด้วยเนี่ยแดกได้ปะ
โอเคเราไปตาอูนะครับ
ครับผม
มือเดียวนะ
มือเดียวคนเหมือนเดิมโอเคแล้วพร้อมแล้วเตรียมเสิร์ฟนะครับ
ครับ
มึงถืองี้ไหวเหรอไม่ถืองี้เหรอ
หนักวะหนักวะลอง
หนักดิเหี้ยน้ำเต็มโหล
โอเค เฮ้ยโอเคแล้วพร้อมแล้วจับเวลาเตรียมครับ3 2 1ไป
เดี๋ยวความใส่หน้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ความโทษ
เฮ้ยอินเดียไงอินเดีย
อินเดียไม่ได้นะ
เอาไป
เดี๋ยว
เดินเขาหมก
เด็กน้ำเลย
โอ้ยคุณหมอไอ้เหี้ย
กูบอกเลย
โอ้ยเปียกหมดเลย โอ้ยไม่ดีว่ะท่านี้ไม่ดีเลย
เฮ้ยอันนี้เขาสั่งเยอะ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 
โอ้ยมึงแดกเยอะจังวะ
แข่งไป
โอ้
เอาคืนนะหายไปไหนวะ
ไปไหนวะ หาย
หาย
ไอ้เหี้ย
ด่วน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 
โอ้แดกเยอะชิบหาย
เฮ้ยออเดอร์เยอะเร็ว
เยอะไอ้เหี้ย มือเดียวเนี่ย
ลูกค้าออเดอร์เยอะ ทีด้วยไปเลย
โอ้โหอาบน้ำไอ้เหี้ย ไอ้แซม ไอ้แซมโอ้ย โอ้ยร้อนร้อนร้อน ไอ้โอ้สตาร์
น้ำเปล่าเปล่า เลยเลย เอาน้ำเปล่าน้ำเปล่า เป็นไงครับเสิร์ฟวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
กินของลูกค้าด้วยได้ข่าว
โอ้ย
กินของลูกค้า
ไม่วิ่งมามันเสิร์ฟมันเหนื่อย
แล้วกินทางจมูกด้วย
แอบสูด
ถือว่าครบหมดนะครับ
ครบทุกอย่างนะ
ครบเมนู
รอไม่นานนะ
ไม่นานครับเดียวไม่นานเดียวเดียวก็เสิร์ฟได้แค่โต๊ะเดียวนะเพราะว่าจะไปอาบน้ำก่อน
ครึ่งวันแรกเนี่ยผมเสิร์ฟแค่โต๊ะเดียว อีกครึ่งวันหนึ่งผมเก็บไว้เสิร์ฟโต๊ะหนึ่งผมก็จะอาบน้ำอะไรเยอะเลย
เป็นบอย exclusive
ใช่ครับ
บอย exclusive
มาแค่นี้โอเคครับผมบอยเสิร์ฟครบทุกคนแล้วเดี๋ยวไปดูคะแนนกันท้ายคลิปว่าจะเป็นยังไง ไปดูกัน เชิญพวกอาได้กี่คะแนนกัน
เฮ้ยหมวกเป็นไง
ไม่ใส่ไม่ใส่
เอาไปหมวกมันไม่โกหกแกหมวกมันไม่ดี
ไม่ดีอ่ะ
งดก็อดซิลล่า1 อาทิตย์ งดไดโนเสาร์1 อาทิตย์เอาแต่ใจอ่ะคุณพ่อเอาแต่ใจ
เขินเขินเขินมา
เขินอะไร
โดนแล้วมองลูกเลย
เอามา
สรุปเวลา
สรุปเวลากันอย่าแซวผมหน้ามาหนู จับมา
ไม่น่ารักหรอคะ ไม่ไปโรงเรียนหรอ
มือร้อนเหลือง
นี่มันคือดาว TikTok นะเว้ย
ชอบมันดูบ่อย
วันวัน24 ชั่วโมงดู TikTok หมดเลยมั้ง
เอาแพ้มาดูมันสรุปเวลากันได้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่
ก็มี6อันดับนะครับผมซึ่งเวลาได้ห่างกันแค่ไม่ถึง10 วิ
เฮ้ยเอาแบบคนได้เยอะสุดก่อน
ที่โหลที่โหล
ที่โหลที่โหลที่โหล
ที่โหลนะครับผมทำเวลาไปช้าที่สุดก็คือพี่ป้องครับผม
เฮ้ย
1 นาที 25 วิ
โอ้ยด้วยความอ้วนของมันอยู่แล้วด้วย
แต่อาหารออกมาดีไง
ทีนี้ลองลงมา
อันดับที่5นะครับผมห่างกันไม่ถึง10 วินี่ที่บอกก็คือพี่อู๊ดครับ1 นาที 20 วิ
โอ้ยเหี้ยโคตรช้าเลยควายช้าควายไม่เดินเร็วหน่อยวะควายช้าสัตว์เลย
มือที่โหล อ้าวลองลงมา
ลองลงมานะครับผมอันดับที่4ก็คือพี่มีนครับผม ทำเวลาไปทั้งหมด1 นาที 14 วิ
โอ้ย1 นาทีนี่ถือว่ายังไม่ผ่านไม่ผ่านโปร ยังไม่ได้เป็นบ่อยเต็มตัว
ใช่
ต่อไป
นะครับผมที่3กับที่2เนี่ยใกล้กันมาก
เท่าไหร่เก่งกี่วิวะ
วิเดียว
ไอ้เหี้ยเป็นไงวะ
โอ้โหตื่นเต้น
ที่3ก็คือพี่บิ๊กครับผม
โอ้ย
ทำเวลาไปทั้งหมด1 นาที 2 วิ
โอ้
ย 2 วิ
เหลือพี่อาร์มกับพี่สบอลนะครับผม
เฮ้ยถ้างั้นต้องประกาศที่1ครับต้องประกาศที่1
ที่1
ได้ชิดเพียงลมหายใจ
เฮ้ยถามจริงๆว่ะมึงแอบไปได้กันบ้างวะ มันเคยจุ่มๆบ้างหรือยัง
คู่ตลอด
เคยจุ่มๆกันบ้างหรือยัง
เทพเจ้าเขายิงมาใช่ไหม
กูเคยแอบคุยกันด้วยนะเว้ย
ว่ามึงมาไอ้เชี่ยมึงว่าสบอลมันจุ่มยังวะ
วิเทิร์นนี่อาร์มบอกว่าอาร์มบนทองนะ อ้าว
เอามา
ใครได้ที่หนึ่งขอแบบให้หนึ่งเลย
ที่หนึ่งนะครับผม
คนนี้แหละจะได้เป็นบ่อยตัวจริง
ทำเวลาไป
เสิร์ฟเพื่อนตลอด
51 วิ เขาก็คือพี่อาร์มครับผม 51 วินาที
มึงจับจริงปะเนี่ย
จับจริง
ตะวันเร็วกว่านะกูเห็นเนี่ย
พี่สบอลนะครับผม1 นาที 1 วิ
เฮ้ยแบบว่าคุณภาพอาหารน่ะ
นี่ไงครับโอเค
คุณภาพอาหารครับเริ่มจากพี่โล
ได้เท่าไหร่ได้กี่คะแนน
พี่ป้องได้ไปทั้งหมดฟอเบ้
ตัวยากมากเลย
ฟอเบ้อะไอ้เหี้ยมันภาษาเขาไง
ต่อไปอู๊ดต่อไปอู๊ด
โอ้ได้
อู๊ดได้ไปทั้งหมดโกล่า
โอ้โกล่า โกล่า
โอ้
พี่มีน
ชอบจริงมึงเรียนอะไร
พี่มีนได้ไปทั้งหมดซิฟง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเซฟงอ่ะคือเขาโซเฟ่โซเฟ่นี่เซฟงนะ
เซฟงคือกลาง
แต่ว่าแบบยืนพื้นฐานได้อยู่
เซฟง
เซฟง
ต่อไปบิ๊ก
บิ๊กได้ไปหมดต้มหมา
ต้มหมาว่ะเล่นต่อเต่านี่หายากนะปกติซอมเฟ่ซอโซ่อะไร
นานจะออกเว้ย ต่อไปสบอน
พี่สบอนได้ไปหมด
เฮ้ยเล่นได้จริงๆเขาเล่นได้นะปกติมีแต่เสียงโอเคต่อไปที่หนึ่ง
เลยไอ้อาร์ตได้ไปแฟตแบม สูสีกัน
เสียงเหมือนสตาร์ทรถอะไรสักอย่างวะแฟตแบน
ยังไงนะ คล้ายโอเคครับสนุกสนานไปชอบคลิปนี้ไลค์แชร์ใครโอน่าด้วยนะครับผมเสื้อสวยที่หน้าช็อปเดี๋ยวขึ้นดูทั้งหมดเลยโป้งเรียบร้อยนะครับโอเคสำหรับนี้โอน่าขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บนอะไรนะ
ไอ้ฟรอ
เฮ้ยกูโซเฟ่
พี่มีนอะ
กลมโล่
กลมโล่
ไม่ใช่ๆหรือเปล่า
เริ่มชัดขึ้นเรื่อย
ฟุบฟง
ฉันนั้นเป็น ปลาช่อนที่ลุยน้ำ